สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับบ่าวหล้าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ บ่าวหล้ามาตั้งไดเนาะมื้อนี้เนาะ มีสามหนุ่ม มีบ่าวน้อย แล้วกะ
สบายดี
แล้วกะพรชัยเนาะ มามื้อนี้ มาตั้งไดอยู่บ้านหยังเกาะ นาทะลังบ่
แม่น โอ้โห
มาตอนค่ำๆ พี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศที่เย็น ในช่วงนี้เฮาก็หยุดซะก่อนเนาะพี่น้อง ถ้าเขาเจ้า เจ้าของเฮือนเอาเหล็กมามัดใส่ฮูมันเนาะ เพื่อเฮาสิเอาเชือกมัดใส่เนาะ แล้วก็สิต่อท่อลงไป เพื่อหย่อนไดลงเนาะ ถ้าจักหน่อย ตอนนี้พวกเฮาทั้งสามคนก็ยืนจ้องหน้ามองตากันอยู่
กำลังรอท่า
รอท่าอุปกรณ์
รอท่าอุปกรณ์ มาตั้งไดอุปกรณ์ยังบ่ครบเนาะพี่น้อง
บ่แม่นอุปกรณ์ในเพลงเด้อ อย่าไปเกี่ยว อย่าไปเข้าใจผิดเด้
อุปกรณ์ท่อ
อุปกรณ์ท่อเด้ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังสิหันพี่น้อง
สุดตอนนั้นล่ะบ่ หันเข้า
จับสองมือตัว
ข้อต่อนี่ตัวพี่เช่าตัวนี้
ตัวใด แม่นๆ ข้อต่อพี่เช่า
โอเค ได้แล้ว เฮ้ย วันนี้เหล็กเฮาเนาะพี่น้อง
เหล็กหยัง เหล็กตัดบ่
เหล็กเกาะ
เออ เหล็กห้อยฮูนี่ เอากั้งก็ได้นะ
โอ้ หาใช้ครีมปะเลย ตัดเลย
ครีมจับ เอ้ย ครีมตัด เฮาเฮ็ดเจ้าคือไปนำเมื่อกี้นี่ มัดคักๆ ได้ มันบ่คักเลยถิ่มไดลงนี่
โอ้ เหล็กสนิทอยู่เนาะ บ่แม่นซ้ำไอ้น้อง บุญเกิดหนูห่วงมาเลย
บ่ สองไอ้น้อง
เอาอันนี้คือกันบ่
อันนี้ก็พี่น้อง
สายเลือดเดียว
แม่น
มันหนาคือกันหมดเลย ซ้ำไอ้น้อง คือว่าเจ้าสอนก็ไม่ยิงมาทางนี้ มาพี่เลย
บ่ได้
เออ คนคือคนเนาะ
แม่น คนคือคน เฮาเลิก เฮาบ่ทันเลิกเวียกซ้ำ
จักโมงเลิก เลิกฮะ
อิงตามมัน คันว่ามันบ่มีเวียกอะ
ไปถามเจ้า
5 โมงครึ่ง
เอาบ่ ข่อยนี่บ่ว่า บ่อยากได้ผู้เฒ่า อยากได้ผู้หนุ่ม หนุ่มเอาลูกข่อยเด้อ บ่ขายโรตีนะ
นี่ก็สิไปเวียกมื้ออื่นนี่แหละนี่ เฮ็ดนำกันนี่แหละ
2 ล้านเดือนหนึ่งเลย
เข้าทำอิดล้านปลาย
เดือนนี้เด้
ฮะ เดี๋ยวนี้ก็หมอนี่ 25 แล้ว หมอเสื้อเหลืองนี่ เฮายัง 21
โคมก็จะได้คู่มือนะโคมเนาะ เปลี่ยนไส้เลยโคมมัน
โคมยังโคมยังนะ เออ บ่ค่อยได้เอานะ นอกจากไปอันนั้น
เบิ่ง
เอาใช่เลย กาวท่าละบ่
ยังเสือกมัดย้อนลงก่อนแหน่จังใส่
แม่นบ่
สกาวท่าแล้วก็จุบแล้วก็
จุบแล้วก็
ลง
ย้อนลง
เทิงเฮ็ดเองได้ดอกเทิงของเราสิแล้ว
เฮาพัดไปเฮ็ดเทื่อเฮาซุบท่อได้เพิ่นเอาลงมาแล้วหันแล้วก็เอาลงเลย
เจ้าก็ซุบเลยนี่
ยังอีกงานหนึ่ง ตอนนี้เฮาก็ย้อนได้ลงเนาะพี่น้อง
มี
เอาวันนี้ทากาววันนี้ใส่กาวเฮา
สกอตดำเจ้าเอาเจ้ามีอยู่บ่
เอามาซื้อมาเมื่อกี้ไปเลย
สกอตดำบ่เห็นติ
บ่นะ ข้อยซื้อมา ข้อยซื้อมาใหม่
เออ
นี่กาว จับเชือก
เอาสกอตดำก่อน
เออ เอาสกอตดำ
นี่เลยสกอตดำ
บ่ได้นั่นเด้อ มาได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว เบิ่ง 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 ให้มันแห้งก่อน รุ่นมือ รุ่นนี้ใช้มือสดแล้วรุ่นนี้
ก่อนอื่นเฮาก็ทากาวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ทากาวแล้วก็ดมเลย
ทากาวแล้วก็บ่แม่นว่าทาดมเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งดีๆ ได้
เข้าใจผิด
อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้อง
เอา เผาซุป
เฮ็ดตามสูตร ตามสูตรนะพี่น้องเนาะ
จับตัว
เอาแล้วจะได้กาวแห้งบัดนี้ กาวแห้งลงบ่คุ้ง
คุ้งแล้ว คุ้งแล้ววะ
คุ้งแล้ว
ใช้ไฟดิ เอาพร้อมกันเลย เฮาจะเขียน เหลืองนี่แหละ
แล้วบ่บัดนี้ บัดนี้เฮาก็สิย้อนท่อลงเนาะพี่น้องเนาะ
เอา ถ้าเขียน ท่อมันเป็นแบบนี้ เป็นสี เอาเขียนเลย ดึงขึ้น
เขียนลง
เขียนมาเลย
ย้อนลงเลย
ตามสูตรดิ
เอาสิผู้สาวต่อเลยเลย เอาลองเครื่องดู
พอแล้ว พอแล้ว
ตอนนี้ก็บ่มาตรฐานเนาะ
มีงานต่อได้ เนี่ย ถ้ามีผักเด้ มีถอนแล้ว
เออ ได้แล้ว เขียนอีกบ่
เอาเขียน จับน้ำ
ยาวก็ได้นะ จังเคียง ใส่เขาก็สิเคียน ย้อนลง พ่อก็ต้องปลูกมาพร้อม
วิธีการติดตั้งไดจุ่มง่ายพี่น้อง บ่ยาก ไดสองตัว ก็ต้องเฮ็ดเอาใจใส่คือกัน
ไปตามขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเลย มาเลย
ไม่บ่
เรือมันล่ะ
เรือเนาะ
เส้นนี้ปะ
โอเค
นี่ที่ไหน
นี่ไปอะไร เรามาที่ไส โอ้ย เรามาที่บ้านเลย เอาตะกี้เลยนะ เรามาโดนเลย โดนแล้ว โดนแต่เดือน 3 เรามีเห็น เราเห็นอยู่นี่นะ เราอยากบอกเงินเดือนเท่าไหร่ โดนละสองเนาะ
นี่ขนาดกูก็ยังเข้าเพิ่ม มึงก็ยังเข้าเพิ่ม เอาไปใส่เก่าก่อน บ่พอตัดได้ ยันน้ำมันบ่ขึ้น ระงับไปที่ ตัวนี้ที่ใช้ไฟ
เอานี่แจ๊ะๆ เบิ่ง
นี่พี่น้อง วิธีการต่อ เบิ่งชัดๆ เบิ่งให้ดี
เลี้ยววะ เลี้ยววะ
ก่อนสิต่อต้องเลี้ยวก่อนเด้อ
เสียบไฟเลย
เบิ่งไฟมาหรือบ่
ทดสอบเบิ่งว่าไฟมาหรือบ่พี่น้อง
อะไรนี่เราก็ตัด
ก่อน
มาตัวนั้นเลยครับ เอาตัวนั้นเลยครับ
นี่ บ่ต้อง
เออ ฮอดกล้าเลย
มีไข่ที่
โอ้ ข้อต่อบ่ซื้อมาเนาะ ลองแล้วบ่ได้นะ
ลองแล้วน้องดาว ผ่านไปเลย คนต่อไปเลย
มันน่าจะขึ้นที่
เออ เอ้ย
เสียบข้างหน้า ลองไปเสียบ
ยังยาวเติบไป
สายยาวเติบ ลองเอาเสียบมาก่อน ถึงบ่ ไปเจ้า ถึงลองเสียบไปก่อน
ยังยาวเติบบ่นี่
เออ
เออ เขาดึงบ่เสียบมัน ผ่านมาโลด ผ่านมาโลด เขาต่อก็ได้
ลอง แต่แล้วมันเปลี่ยนบ่ได้เด้
เออ เปลี่ยนบ่ได้
ตัดไอ้นี่มันปะเลย
แล้วเขาต่อเลยมัน